ครับมาดูผักนะครับทุกคน ครับโอเคเราจะเดินต่อ เดินต่อเดินต่อ ครับ อันนี้คือล็อกกลางของตลาดนะครับพา ทุกท่านมาชมกัน ครับผมโอ้อาหารเหนือ อาหารเหนือไหมเนี่ยเออไม่ใช่ ครับ ขายเกลี้ยงเลยขายดีขายดี โอ้โหล็อกกลางคนเยอะครับ ผมจะไม่ค่อยเข้ามาเดินหรอกครับล็อกกลาง คนเยอะมาก คนเยอะมากเปลี่ยนเลนได้ไหมเปลี่ยนเลนได้ไหมนะขนาดเลนจะเปลี่ยนไม่ได้เลยเนี่ย <coughs> แล้วตรงนี้ติด ครับ ตลาดก็จะมีทุกเสาร์อาทิตย์นะครับตลาดนัดโรงเรียนเทพลีลา นอกจากจะ มีวันอะไรที่เขาจัดกิจกรรมห้ามขาย ครับ อ่านี่เป็นอาหารเหนือครับใครที่เป็นคนเหนืออาจจะชอบ ครับผม อันนี้ก็ไตรปลา ครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกัน อันนี้เป็นล็อกกลางของตลาดนะครับ ล็อกกลางของตลาด <coughs> ครับ คนจะเยอะมากเลย เข้าทุ่มแล้วนะครับตอนนี้เป็นเวลาทุ่มแต่คนนี่เยอะ คนยังเดินกันเยอะอยู่เลย ครับ ทุ่มแล้วแต่คนเยอะ ครับ กับข้าวเยอะกับข้าวเยอะหลายอย่างหลายอย่างเลย ทั้งสด แล้วก็แห้งทั้งสุกแล้วก็ดิบ ครับ เป็นไรตานี้ล็อกๆเล็ก ครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกันเพื่อนๆได้ชมกันครับผม ข้าวเหนียวมะม่วงครับ ให้เพื่อนได้ชมกันไปครับ <coughs> ร้านก็ขายดีขายหมดขายเกลี้ยง ครับ ชมกันไปนะครับให้ได้เวลาให้เพื่อนๆชมกัน ครับ <coughs>
แม่มันได้แม่
น้ำพริกผักต้ม ก๋วยเตี๋ยวเลยสวน เตี๋ยวเลยสวน ครับคุณชมกันไปครับ
เนี่ยหล่นที่เนี่ยหล่นตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ย
ครับผมอันนี้ของชอบผู้หญิง ครับน่าชมน่ากินครับ โอ้นี่ไก่ใต้น้ำขายดีครับไก่ใต้น้ำ ไก่ใต้น้ำขายดี ครับ จูชีนี่ก็ขายดีฝั่งทางนี้ ร้านนี้ก็ขายดี ครับ โอเค เพื่อนๆได้ชมกัน โอเซอร์นี้ก่อน วุ้นกะทิมะพร้าวอ่อน ครับ โอเคคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ